ในฐานะ LaughterYoga Master Trainer โยคะหัวเราะ Master Trainer ค่ะ ครูเก๋เห็นผู้คนมากมายเปลี่ยนชีวิตด้วยเสียงหัวเราะ แต่ว่าสิ่งที่ทรงพลังที่สุด คือการหัวเราะ ในเวลา 04:44 นาที รู้ไหมคะว่าการเปลี่ยนรหัสชีวิตของเราอาจเริ่มจากสิ่งที่ง่ายที่สุดในโลก การหัวเราะโฮโฮฮ่าฮ่าฮ่า ยามนี้ไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์เพราะความเชื่อ แต่ว่ามันศักดิ์สิทธิ์เพราะใจของมนุษย์เราเปิดที่สุด โบราณเนี่ยพูดไว้นานแล้วว่า ใครก็ตามที่ฝึกในช่วงเวลานี้ หัวใจจะเชื่อมกับพลังที่สูงกว่าได้ง่ายที่สุด และนี่คือเหตุผลที่ CCC Laughter Messengers MeditionClub ถือกำเนิดขึ้น เราไม่ได้หัวเราะเพื่อความสนุก แต่หัวเราะเพื่อปลดล็อกรหัสเก่าๆในใจ เพื่อล้างพลังงานที่ติดค้าง และพาใจกลับไปอยู่ในที่ที่มันแข็งแรงที่สุด ลองมาสัมผัสด้วยตัวเองสักเช้า แล้วคุณอาจจะค้นพบว่าเสียงหัวเราะของคุณโฮโฮฮ่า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 คือประตูที่พาคุณกลับบ้านภายในตัวเอง